ชิป XRING 01 โผล่บน Geekbench นะครับ CPU 10 แกน ทรงพลังกว่าที่คาด รันบน Xiaomi 15S Pro ครับ ถ้าผมอ่านชื่อผิดขออภัยนะ คือตอนนี้ทรงพลังกว่าที่คาดการไว้ก่อนหน้านี้นะครับ โดยทะลุไปที่ 3,000 คะแนน และสำหรับการทดสอบ Single Core และ 9,000 คะแนนสำหรับการทดสอบ Multi Core ซึ่งอยู่ในระดับเดียวกับเรือธงอย่าง Dimensity 9400 และ Snapdragon 8 Elite เลยครับ โดยโครงสร้าง CPU นี้นะครับก็จะเป็นแบบ 10 แกน คือเรียงแบบ 10 cluster ในรูปแบบ 2+4+2+2 โดยมีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 3.90 GHz 2 แกนหลักนะความเร็ว 3.9 GHz และ 4 แกนประสิทธิภาพสูงความเร็วอยู่ที่ 3.4 GHz 2 แกนประสิทธิภาพกลางความเร็วอยู่ที่ 1.89 GHz 2 แกนประสิทธิภาพพื้นฐาน ความเร็วอยู่ที่ 1.80 GHz เลยครับ แม้คะแนนการทดสอบนะครับจะไม่ได้สะท้อนประสิทธิภาพในการใช้งานจริงทั้งหมด เนื่องจากยังมีปัจจัยอื่นๆอีก เช่นการจัดการพลังงานและความร้อน แต่ตัวเลขที่ได้เนี่ยถือว่าน่าสนใจเลยเดียวนะครับสำหรับการพัฒนาชิปเซตเป็นของตัวเอง โดยมีการคาดการณ์ไว้นะว่า Xiaomi 15S Pro เนี่ยซึ่งเป็นชิปสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวเนี่ยจะมีกำหนดเปิดตัวในวันที่ 22 พฤษภาคมนี้ครับ